Good morning, my student. How are you today? Welcome back to my class.
โอเคค่ะ หยิบหนังสือภาษาอังกฤษแล้วก็แบบฝึกหัดขึ้นมา เราไปเรียนกันเลยค่ะ รูปภาพที่เราเห็นอยู่เป็นรูปภาพของห้องต่างๆ ใช่ไหมคะ เป็นส่วนประกอบของในบ้าน เดี๋ยวเรามาดูกันมีคำว่าอะไรบ้าง
Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
ดูจากรูปภาพนักเรียนก็น่าจะรู้ความหมายของแต่ละห้องแล้วนะคะ งั้นเราลองมาฟังอีกรอบแล้วก็พูดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Dining room, living room, bathroom, kitchen, bedroom.
อย่าลืมทบทวนคำศัพท์กันนะคะ ภาพนี้ครูเคยสอนไปแล้วเนาะ ครูก็จะมาทบทวนเรื่องการออกเสียงคำศัพท์
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
เป็นไงบ้างคะ ฝึกพูดกันได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาฟังอีกรอบนะคะ
Look, this is my family. Grandpa, Grandma, Dad, Mom, Uncle, Brother, Sister, Aunt.
อย่าลืมทบทวนคำศัพท์นะคะ จำประโยคนี้กันได้ไหมคะ เดี๋ยวนี้เรามาอ่านออกเสียงกันค่ะ
This is my grandpa. This is my grandma. This is my dad. This is my mom. This is my uncle. This is my brother. This is my sister. This is my aunt.
ครูขออธิบายคำว่า aunt กับ uncle เพิ่มเติมนะคะ นอกจากเราจะแปลว่าลุงกับป้าแล้วนะคะ ยังสามารถแปลว่าอากับน้าได้อีกด้วยนะคะ อย่าลืม ถ้าลุงกับป้าก็จะเป็นพี่สาวของพ่อกับแม่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าอากับน้าก็จะเป็นน้องสาวของพ่อแล้วก็แม่ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เข้าใจกันไหมคะ Where เราจะใช้ถามสถานที่นะคะว่าคนคนนั้นอยู่สถานที่ใด อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ Where is mom? เราดูรูปภาพในหนังสือนะคะ แล้วก็ดูว่าคนคนนั้นที่เขาถามถึงเนี่ยอยู่สถานที่ใดจากที่เราเรียนไป สถานที่ตั้งแต่ทีแรกใช่ไหมคะ โอเค แล้วนำมาตอบ อย่างเช่นประโยคตอบกลับของคนนี้ก็คือ She is in the kitchen. Where is mom? แสดงว่าประโยคนี้เขาถามถึงใครคะ เขาถามถึงแม่นั่นเอง แล้วแม่ก็เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ผู้หญิง ผู้หญิงเราเลยใช้ she ถ้าเป็นผู้ชายเราจะใช้อะไรคะ he โอเค เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าเขาถามถึงแม่ใช่ไหมคะ ก็คือถ้าแม่อยู่ในห้องครัวเราก็จะตอบไปว่า she is in the kitchen. แม่อยู่ในห้องครัวนั่นเอง โอเคนะคะ เรามาดูรูปแบบประโยคกันนะคะ ประโยคแบบนี้เรียกว่าประโยคคำถามนั่นเอง ประโยคคำถามก็ต้องมีคำตอบ โอเคค่ะ เก่งมากเลย โดยประโยคคำถามนั้นเขาจะนำ verb to be มาข้างหน้าก็คือ is เราจะใช้ is กับคนคนเดียวใช่ไหมคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลย Is mom in the bedroom? เขาถามว่าอะไรคะ แม่ได้อยู่ในห้องนอนหรือเปล่า No, she isn't. แสดงว่าทำไมคะ No ก็แสดงว่าแม่เนี่ยไม่ได้อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เรามาดูตัวอย่างประโยคนี้กันนะคะ ก็คือเหมือนเดิม Is mom in the bedroom? เขาถามว่าอะไรคะ แม่ได้อยู่ในห้องนอนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยนะคะ Yes, she is. Yes, she is. แสดงว่าแม่อยู่ในห้องนอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าแม่ไม่อยู่ห้องนอนล่ะ เราจะตอบว่าอะไร No, she isn't. No, she isn't. แสดงว่าแม่ไม่ได้อยู่ห้องนอนใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นักเรียนอย่าลืมฝึกทบทวนประโยคนะคะ ถ้าครูถามนักเรียนว่า Is mom in the bedroom? นักเรียนจะตอบครูว่าอะไรคะ อย่าลืมส่งคำตอบกันเข้ามาด้วยนะคะ การส่งคำตอบเข้ามานะคะ ก็คือให้นักเรียนคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ โดยบอกชื่อแล้วก็ชั้นด้วยนะคะ อย่าลืม ครูจะได้ทราบว่าใครเข้ามาดูบ้าง แอบกระซิบมาว่ามีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะคะ บทเรียนของเราวันนี้ก็จบไปแล้ว สวัสดีค่ะ Goodbye.